สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Weekend นะคะ เจอกันสายๆวันอาทิตย์แบบนี้นะคะหลายๆ
ครับ
คนก็คงจะอยู่บ้านอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงกับเรากัน
อืม
ทักทายคุณผู้ชมนะคะ ทุกช่องทางของ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ หรือว่ารับชมผ่านทางไลฟ์ ไนน์ เอ็นเตอร์เทน ด้วยนะคะ หรือว่านี่อีกหนึ่งช่องทางของเรา
ครับ
ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Application นะคะ
อืม
วันนี้อยู่กับฝนนะคะ
ครับ แล้วก็ผมไทยรณชัยนะฮะ มาเริ่มกันเลยครับผมก็ต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
เรื่องราวในแวดวงบันเทิงเนี่ยฮอตๆเกิดขึ้นตลอดเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็หนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือดีเจมะตูมเตชินนะฮะที่เมื่อประมาณกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็ออกมาประกาศนะฮะว่าตัวของเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด
อา
สิบเก้า ครับ
อืม
ทำเอาช็อกอีกรอบเมื่อคนในวงการบันเทิงอย่างดีเจมะตูมออกมาประกาศว่าตนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งยังโพสต์ไทม์ไลน์ไล่เรียงตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมถึง สิบเก้า มกราคม ซึ่งคาดว่าจะได้รับเชื้อจากเพื่อนที่ไปทานอาหารด้วยกันในวันที่ เก้า มกราคมที่โรงแรมดัง และขณะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน มะตูมโพสต์ยอมรับเสียใจ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง และก็ขอโทษเพื่อนๆพี่น้องในวงการที่ทำให้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงไปด้วยค่ะส่วนคนที่ใกล้ชิดที่เพิ่งได้เจอกับดีเจมะตูมอย่างนางเอกสาวแต้วณฐพรที่ร่วมงานกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบไปทำการตรวจผลออกมาเป็นลบโดยเจ้าตัวไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมว่าขณะที่ทำงานกับมะตูมต่างคนต่างสวมใส่ face shield แต่เมื่ออยู่ในห้องเพื่อทานข้าวแต้วก็ถอดหน้ากากอนามัยถึงยังไงก็ขอรับผิดชอบสังคมด้วยการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันก่อนจะทำการตรวจอีกครั้งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ส่วนคิวละครนั้นแต้วได้แจ้งทีมงานให้เลื่อนไปก่อนจนกว่าจะครบกำหนดเวลากักตัวค่ะ
คงพูดเรื่องเรื่องการติดโควิดจากมะตูมก่อนนะคะแจ้งข่าวอันนี้หนึ่งเรื่องก่อนคือวันนี้จะงดพุททอเพราะตึกแกรมมี่เราจะฉีดยา
ด้านดีเจต้นหอมศกุนตลาเพื่อนสนิทของมะตูมก็โพสต์คลิปชี้แจงเช่นกันนะคะ ว่าตนเจอมะตูมครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ห้า มกราคมซึ่งไม่ตรงกับไทม์ไลน์ที่คาดว่ามะตูมติดเชื้อค่ะดีเจอ๋องเขมรัตน์ดีเจเจมส์จิตริน พีเคปิยวัฒน์พิธีกรร่วมและชมพู่ทันสิตาแขกรับเชิญในรายการที่ดีเจมะตูมรับหน้าที่พิธีกรก็ทำการตรวจแล้วและไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงเปิ้ลนาคอนและภรรยาจูนกัสมาที่พอทราบข่าวก็เดินทางไปตรวจเหมือนกันและมีผลออกมาเป็นลบพร้อมประกาศกักตัวต่อ สิบสี่ วันค่ะดีเจพุทธพุทธิชัยและภรรยาจุ๋ยวรัตยาก็โพสต์คลิปชี้แจงว่าตนและมะตูมจัดรายการด้วยกันในวันที่ แปด มกราคมหลังจากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลยแต่หลังจากนี้อีก สอง วันทั้งพุทธและจุ๋ยก็ยกเลิกงานทั้งหมดเพื่อความสบายใจทั้งคู่ก็ไปตรวจหาเชื้อและผลออกมาเป็นลบขณะที่พี่กรณ์ฝีปากกล้าดรยิ่งศักดิ์ที่เพิ่งพบกับมะตูมเมื่อต้นสัปดาห์ก็เดินทางไปตรวจเหมือนกันแล้วก็ไม่พบเชื้อค่ะ เพราะข้อความที่โพสต์ในทำนองขจัดเหลือบชั่วในวงการให้เข้าคุกงานนี้สื่อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาไม่รอช้าชี้แจงเหตุที่ฉะแรงตั้งโต๊ะแถลงข่าวแฉลากไส้ถึงโมเดลลิ่งเช้าหลังมีผู้หวังดีส่งเรื่องราวมาให้ตนนานกว่าหนึ่งเดือนแล้วจนบุ๋มนั้นประสานกับทางสภ.หาดใหญ่และศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัวภาคเก้าบุกจับหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบซึ่งหลายปีที่ผ่านมาบุคคลดังกล่าวล่อลวงเยาวชนกระทำอนาจารมาแล้วกว่าร้อยรายโดยแอบอ้างเป็นโมเดลลิ่งที่จะพาเข้าวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ
บุ๋มไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะโดนติดคุกกี่ปี เขาแค้นหนูแน่ บุ๋มขอเอาชีวิตเขาแลก บุ๋มจะไม่ยอมให้เด็กคนไหนมาโดนแบบนี้อีกเด็ดขาด และนี่คือเหลือบของวงการบันเทิงที่มีมานานเป็นสิบปี พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คือทำงานโมเดลลิ่งมาเป็นสิบปีนะคะ และเป็นโมเดลลิ่งใหญ่ของทางภาคใต้ โดยที่ผู้ชายคนนี้จะทำการเปิดบริษัท แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมาเรียน acting ปัญหาคือว่าผู้ชายคนนี้ไปรับลูกเขาแต่เช้าเพื่อมาทำงาน แล้วระหว่างนั้นระหว่างรอเข้างานพาเด็กไปที่ห้องและทำการอนาจารค่ะ
เพราะพิษโควิด สิบเก้า ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ระลอกแรกจนระลอกใหม่ทำให้ราชินีหมอลำแม่นกน้อยอุไรพรเจ้าของวงคณะเสียงอีสานล้มไม่เป็นท่าเพราะงานแสดงถูกยกเลิกเกือบทั้งหมดและบางงานก็ขอเลื่อนแสดงไปเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดสามีพ่อหลอดที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดันก็มีอาการน้ำท่วมปอดหัวใจรั่วต้องเข้ารับการรักษาเป็นการด่วนทุกวันนี้ไม่มีงานไม่มีเงินต้องจ่ายค่ารักษาสูงถึงคืนละ เจ็ดหมื่น บาทแม่นกน้อยตัดสินใจย้ายสามีออกจากโรงพยาบาลเอกชนประกาศขายบ้านตองห้าที่มีพื้นที่กว่า สี่ ไร่มูลค่าถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อยื้อชีวิตสามีและต่อลมหายใจคณะเสียงอีสานให้คงอยู่ต่อไปค่ะเหล่าศิลปินหมอลำชื่อดังก็ร่วมจัดคอนเสิร์ตไลฟ์สดเพื่อร่วมรับบริจาคช่วยเหลือแม่นกน้อยงานนี้ไม่วายเป็นประเด็นดราม่านะคะซึ่งบางคอมเมนต์พาดพิงแรงว่าแม่นกน้อยรวยมีที่ดินร้อยล้านทำไมต้องเปิดรับบริจาคแถมถูกตราหน้าแรงถึงขั้นว่าเป็นขอทานเลยทีเดียวละค่ะแม้จะโดนโจมตีด้วยข่าวเช้านะคะแต่ราชินีหมอลำรุ่นเดอะยังเดินหน้าจัดไลฟ์คอนเสิร์ตรวมพลังเพื่อพ่อผู้สร้างตำนานก็มีผู้เข้าชมในเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรเป็นจำนวนหลายแสนมีศิลปินมาร่วมงานอาทิก้องห้วยไร่เบลคณิษฐาฝนธนสุนทรที่ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นการรับบริจาคให้ใช้เป็นคำว่าเหมือนเป็นมาลัยออนไลน์มากกว่าเพราะตอนนี้ศิลปินทุกคนก็เดือดร้อนช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ แต่ละข่าวนี่โอ้โหมีแต่ข่าวร้อนๆทั้งนั้น
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของมะตูมเตชินนั่นเองนะคะซึ่ง
ครับ
สะท้อนให้เห็นนะคะว่าเราเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้นะก็ต้อง
อืม ครับพี่ฝน
รักษา social distancing นิดนึง ตอนนี้พี่ฝนกับพี่ไทยนี่คือห่างกันมากอ่ะห่างแต่ห่วงนะคะ
ห่างกันอย่างที่ไม่เคยห่างมาก่อน
ห่างแต่ห่วงอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ อืม
การปฏิบัติตัวในช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผมนะฮะ
ค่ะ อ้าวคราวนี้เราไปที่เรื่องราวของสื่อโซเชียลมีเดียกันบ้างดีกว่า
ครับ
ตอนนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยได้ใกล้ชิดได้ติดตามผลงานของเหล่าไอดอลที่เขาชื่นชอบได้มากทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดคอมเมนต์หรือว่ายอด
ใช่แล้ว ครับ
Follow ต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็น feedback รวมไปถึงการส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่เขาชื่นชอบได้
อืม ครับผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปส่อง ไอจีกันดีกว่านะฮะ
อ่า
ไอ จี ของดาราชายนะฮะ ศิลปินชายคนไหนนะครับที่เรียกว่า
ดาราไทย
ดาดาราไทยนะฮะ
อ่าที่เขาบอกว่าฮอตมากๆอืม
ฮอตมากๆ ฮอต แบบว่าเรียกว่าทะลุ ยอดยอด follow ทะลุ สิบ ล้านเลย
โอ้โฮ
เอออย่างนี้เลยดีกว่านะฮะเอาไปดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างฮะ
ไม่ธรรมดาจ้ะ
อันดับหนึ่งต้องยกให้ซุปตาร์จากเมืองไทยที่มีผลงานไปโลดแล่นในแดนกิมจิลิซ่าแบล็คพิงค์เธอคนนี้มียอด follow ใน ไอ จี กว่า สี่สิบห้า ล้าน followers แหมก็เพราะสาวลิซ่าทั้งน่ารักทั้งมากความสามารถ แถมยังมีสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลาย เรียกได้ว่าเสื้อผ้าหน้าผมลุคไหนก็เอาอยู่ จะสวยหวานหรือเผ็ดแซ่บบอกเลยได้หมด บวกกับท่าโพสที่ปังมากแม่แบบนี้ใครจะอดใจไม่กด follow ได้ละจ๊ะ ฟากนักร้องสุดหล่อเสียงดีแบมแบม ก็อตเซเว่นยอด follow ใน Instagram ก็สูงเกือบ สิบสาม ล้าน followers โดยแบมแบมมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่หลากหลาย ชอบอัพโมเมนต์เมื่ออยู่กับเพื่อนร่วมวง และลงภาพตัวเองแบบ chic chic cool cool เรียกว่าถูกใจแฟนคลับมากๆ ส่วนซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาคนนี้ก็มียอด follow กว่า สิบสอง ล้าน เพราะนอกจากความสวยสะกดใจแล้ว แฟนๆ ก็ชอบความเป็นตัวเอง ความน่ารักขี้เล่นติดดิน เมื่ออยู่กับแก๊งเพื่อนสนิท รวมถึงความใจบุญกับน้องหมาน้องแมว และที่ชอบที่สุดก็คือโมเมนต์ตอนแม่อ้ำอยู่กับคุณแฟนไฮโซพกประธานวง รวมถึงตอนที่ชีอ้ำแกล้งผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่เอสุภชัยนี่แหละค่ะ เช่นเดียวกับนางเอกรุ่นน้องใหม่ดาวิกาที่ยอดฟอลสูงไม่แพ้กัน ซึ่งคนรักใหม่นั้น love ฝุดๆกับไลฟ์สไตล์รวมถึงการแต่งตัว ที่ลุคไหนก็สวยไปหมด แถมหลังๆใหม่ยังชอบอวดความเซ็กซี่ตอนใส่ชุดบิกินี่ขณะไปลันลาที่ทะเลให้ได้ชมกัน แต่ที่กรี๊ดที่สุดคงจะเป็นรูปน่ารักมุ้งมิ้งกับหวานใจลิงลุง เต๋อฉันทวิชช์นี่แหละ ที่เรียกยอดกระหน่ำไลค์ได้ถล่มทลายเลยทีเดียว อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ยอด follower ทะลุ สิบ ล้านก็ญาญ่าอุรัสยา สาวสวยคนนี้ขยันแจกความน่ารักสดใส แถมยังชอบโพสต์รูปคู่กับต้นไม้ใบหญ้า ทำเอาแฟนคลับหัวใจสีเขียวดี๊ด๊ากับความงาม ที่แยกไม่ออกเลยว่านุงหญ้ากับต้นไม้อะไรมันสวยกว่ากัน แถมยังขยันโชว์โมเมนต์หวานตอนอยู่กับแฟนหนุ่มแบรี่ณเดชน์อีกด้วยอ่ะ ด้านแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยชมพู่อารยาคนนี้ก็มีแฟนคลับเพียบเหมือนกัน เพราะชื่นชอบในสไตล์การแต่งตัวของคุณแม่ที่ชิคแหวกแนว ชนิดที่ใครเห็นเป็นต้องกราบ เรียกว่าแฟชั่นอะไรจะมาแม่จะล้ำนำเทรนด์ก่อนเสมอ แต่ที่ปลื้มที่สุดคงจะเป็นกิจกรรม cute ๆกับครอบครัว โดยเฉพาะเวลา enjoy กับลูกแฝดอย่างสายฟ้าและพายุ ที่น่ารักน่าชังจนมัดใจแฟนคลับ พี่ป้านาอาไปทั้งประเทศเลยจริงๆ
กลับมาช่วงนี้นะคะเห็นบอกว่าพี่ไทยเนี่ยมีสกู๊ปที่แบบน่าสนใจมากๆพี่ฝนต้องชอบคุณผู้ชมต้องชอบแน่เลยใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอนนะฮะเพราะว่าจะพาไปรู้จักตัวตนของนักร้องหนุ่ม แล้วก็นักแสดงหนุ่มไอซ์พาริสนั่นเองนะฮะฮอตมากๆนะฮะตัวเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อา
ไปชมกันเลยฮะใน Exclusive Talk ครับ
ก่อนหน้านี้เราเราก็เป็นเหมือนแบบเด็กคนหนึ่งที่อยากแค่อยากจะแบบเล่นอยากจะซนไปวันๆพอโตขึ้นก็แบบเฮ้ยอยากนั่งเล่นเกมแบบอยากชิลๆไม่อยากทำอะไรมากจนแบบจนคุณพ่อเสีย เฮ้ยเรารู้จักพ่อมาสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีเองอะแบบแป๊บเดียวเองอะสั้นมากอะเราไม่รู้ว่าตายแล้วเราไปไหนแบบไม่รู้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเอ้ยน่ากลัวมากเลยว่ะแล้วเราเราก็เลยแบบเออมามาคิดอีกทีเอ้ยหรือว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ามันคือแบบการที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อะ ผมผมว่าผมแค่เป็นคนซนมากกว่าแบบเป็นคนแบบชอบแบบ จับจับนู่นจับนี่เดินไปทำนู่นแบบจึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบขี้สงสัยอะช่างจินตนาการด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนสมัยเรียนคือผมจะมีพี่สาวใช่ไหมแล้วแบบพี่สาวเรียนโรงเรียนหญิงล้วนก็คือแบบผมผมเลยต้องเรียนโรงเรียนโรงเรียนอื่นทำให้ตอนไปส่งไปส่งที่โรงเรียนทุกเช้าอ่ะจะต้องไปส่งพี่สาวก่อนแล้วบางทีอ่ะมันก็จะทำให้เราสายเพราะแบบหลายๆอย่างรถตรงรถติดพี่สาวออกช้าแต่งหน้านู่นบลาบลาบลาโรงเรียนเข้าแบบแปดโมงหรือว่าเจ็ดโมงครึ่งผมไปไปแบบเจ็ดโมงสี่สิบห้าอย่างเงี้ย แบบครูจะยังยืนยืนอยู่ตรงนั้นอะยืนแล้วก็แบบจับเด็กที่มาสายอะเฮ้ยถ้าเราจะเข้าตอนนั้นนะมันจะไม่ได้แต่ว่าผมมันก็จะก็จะพยายามแบบรอให้ครูเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยแอบเดินเนียนเข้าไปเพื่อเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนแบบไม่โดนจับเออเรียกอะไรจับผิดว่ามาสายอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้เราเราก็เป็นเหมือนแบบเด็กคนหนึ่งที่อยากแค่อยากจะแบบเล่นอยากจะซนไปวันๆพอโตขึ้นก็แบบเฮ้ยอยากนั่งเล่นเกมแบบอยากชิลๆไม่อยากทำอะไรมากแบบไม่ได้มีอะไรที่อยากทำในชีวิตไม่ได้มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยขนาดนั้นจนคุณพ่อเสียเราก็เลยรู้สึกแบบโหทำไมชีวิตมันสั้นจังวะเราแบบตอนนั้นเรามห้าครับผมประมาณสิบเจ็ดแล้วมันเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยเรารู้จักพ่อมาสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีเองอะแบบแป๊บเดียวเองอะสั้นมากอะแล้วเราก็แบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันอีกแล้วเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยน่ากลัวว่ะคือคือคือเราเป็นคนที่แบบกลัวความตายอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะเราไม่รู้ว่าตายแล้วเราไปไหนแบบไม่รู้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราก็เลยแบบเออมามาคิดอีกทีเอ้ยหรือว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ามันคือแบบการที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อะ เออเราก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้แล้วว่ะเราเราเราต้องทำอะไรที่เราอยากทำแล้วบ้างไหมอะแบบ ทำอะไรที่แบบเราอยากทำมันจริงๆอะที่เรารู้สึกว่าเราแบบมี passion กับมันจริงๆที่เรารู้สึกอินกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเสียคือก็เห็นก็เห็นคุณแม่ทำงานแล้วก็แบบ มัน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 ขัดกับสายตาเราอะคือคุณคุณแม่เลิกเลิกทำงานตอนมีตอนมีผมนี่แหละผมก็เลยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแม่ทำงานมาก่อนในชีวิตอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ มันดูไม่ใช่อะมันดูมันดูผิดอะมันดูแล้วแล้วแบบเขาแล้วเขาก็ดูไม่ happy ด้วยอะผมก็เลยแบบไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำงานเองแต่ว่าถ้าเกิดจะทำเนี่ยต้องทำอะไรที่เราชอบนะเพราะเราแบบ เราเราเราก็กลัวความแบบไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกันอะเราเราชอบทำอะไรเราชอบฟังเพลงเราชอบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบทำสองอย่างนี้มาเรื่อยๆ ผมไม่ชอบคำนั้นเลยนะทำไมทำไมต้องมากดดันเด็กคนหนึ่งขนาดนั้นด้วยวะแบบต้องเป็นต้องกลายเป็นผู้นำของบ้านเลยอะแบบ เฮ้ยเวอร์ไปไหมแบบก็ก็ก็อยากก็อยากช่วยนะแต่มันก็ช่วยแบบก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งเท่าที่เราทำได้แบบที่สุดที่เราทำได้แต่แต่ตอนหลังทุกคนแบบทุกคนก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรแบบไอไอโอเคละแล้วก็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 รู้สึกดีครับผมก็ก็รู้สึกภูมิภูมิใจเหมือนกันในแบบที่แบบเออแบบ จริงๆแล้วเราก็ทำได้นี่หว่ารู้สึก happy ที่ได้ทำให้ให้แม่มากกว่าผมผมรู้สึกว่าผมผม happy ในการทำให้มากกว่าทำให้ตัวเองอะทำให้คนอื่นมากกว่านะมากกว่าให้ตัวเองการได้เห็นความสุขดีกว่ารู้สึกเองอะ เออสำหรับผมนะ เออ
ดีจังเลยเนาะวันนี้เราก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตของไอซ์นะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถรอบด้านจริงๆค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมชมถ้ำมหัศจรรย์กลางทะเลค่ะนั่นก็คือถ้ำมรกตค่ะคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดตรังเขานะคะให้คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะจากปากทางเข้าถ้ำนะจะเป็นโพรงเล็กๆสูงพอระดับพ้นน้ำทะเลนะคะแล้วต้องว่ายน้ำเข้าไปถ้าหากว่าน้ำเนี่ยขึ้นในระดับสูงหรือถ้าหากว่าน้ำไม่สูงมากก็พายเรือเข้าไปได้จากทางเข้าไปเนี่ยประมาณแปดสิบเมตรเท่านั้นค่ะ
ครับ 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 อืม ครับ อืมครับ ครับผมนะฮะซึ่งเมื่อมองจากภายนอกนะฮะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าแสงเนี่ยกระตบ
ค่ะ
ตกกระทบนะฮะกับน้ำเนี่ยกลายเป็นสีเขียวมรกต
อา อู้สวยงาม
ใช่ครับผมนะฮะ เมื่อพ้นปาก ปากถ้ำเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะเจอกับหาดทรายสีขาวสะอาดเลยนะฮะ
อื
แค่นั้นยังไม่พอนะครับผมก็ยังรายล้อมด้วยผาที่สูงชัน
ม อา
นะฮะ ก็ทำให้เราได้แบบว่าได้ซึมซับความสวยงามของธรรมชาติได้เต็มที่เลย
ค่ะ
นะฮะ อยากให้ไปเที่ยวกันนะคุณผู้ชมครับ ห่วงใยเมืองไทยเราต้องก้าวไปด้วยกันนะครับผมนะฮะ
ค่ะสำหรับคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ค่ะแล้วก็ต้องเดี๋ยวคืนนี้กลับมาเจอพี่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะสามทุ่มครึ่งนะคะทางช่องเก้า
ครับ
เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบขอบคุณชุดของฝนจากแมงโก้ด้วย
ของไทยจาก Mystery Shop นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ